สวัสดีครับผม ก็มาดูลูกสาวไดมอนด์นะครับผมหลังจากฝนตกเสร็จไปนะครับผม ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ คันอย่างเดียวเลยดูนะ ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับผมรอบแรกนะครับผมเมื่อกี้ อะไรลูกสนุกไหมหนูเล่นนะหนู มันชุบแป้งทอดเลยนะหนูนะ ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับเมื่อกี้นะครับผม ลูกสาวก็จะเล่นสนุกนิดหน่อยอาจจะมอมแมมหมดเลยนะลูกนะ สนุกใหญ่เลยหนูเนี่ย เล่นแต่ตัวมอมแมมหมดเลยนะครับผม เล่นโคลนเล่นอะไร ฝนตกก็นอนเล่นทะเละเทะหมดเลยนะลูกนะ สนุกใหญ่เลยเวลาฝนมาเนี่ยลูก <laughs> ตกก็เอาอะไรเอาเรื่องเล่นเลย นะมีเรื่องกับต้นไม้อีกแล้วฝนตกไม่ได้เลยเล่นน้ำฝนแล้วก็ มีโคลนใส่ตัวแล้วก็ถูแล้วครับผมตอนนี้คันใหญ่เลย อ๋อ อ๋อนะ พ่อไม่เล่นกับหนูหรอกลูก เดินเล่นไปเล่นมาเลยลูกสาวของเรานะครับผม โยกเหมือนเดิมลูกสาวสายโยกของเรานะครับ นอนเล่นอีกแล้วอ๋อคัน คันน้อยคันก้นนะลูกนะ คันก้นนะลูกนะ ไม่ตดเลย อ๋อคันก้นอ๋อให้นะ นั่นนะ เรื่องนอนไว้ใจหนูได้เลยใช่ไหมลูก เรื่องนอนเล่นไว้ใจลูกสาวพ่อได้เลย สาวพ่อสายนอนสายเล่นอยู่แล้ว ใช่ไหมลูก นะ เหมือนนะ ตอนนอนเล่นเนี่ยไว้ใจได้เลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะลูก <laughs> สนุกสบายเลยนะฝนมาเย็นๆสบายนะผม นอนชุบแป้งทอดก็เล่นอีกแล้วยืน มา <laughs> ไอ้ อะไรล่ะ หันก้นมาทำไมล่ะ นะนี่เตะดินเลย หันก้นมาใช้ขาหลังเตะดินเลยนะ เล่นกับต้นไม้แล้ว สาวไดมอนด์ของเรานะครับผม ไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคุณยายนะครับผม คุณยายสาวน้อยของเราก็อยู่อีกมุมหนึ่งนะครับผม คุณยายจะเล่นเหมือนกับลูกสาวไหมเนาะคุณยายเนี่ย คุณยายบอกยายก็เล่นเหมือนลูกสาวแต่คุณยายเล่นเต็มตัวเลย ยายบอกยายเอาดินขึ้นตัวเลยนู่น มาคุณยายเนี่ยดินขึ้นเต็มตัวเลยนะคะ ยายสาวน้อยของเรานะครับผม ฝนมาก็จะเล่นกันสนุกสนานเลย ยังดินขึ้นหัวขึ้นตัวหมดเลยนะคะคุณยายนะ อะไรนะ อะไรยายอะไรคะ <laughs> ยายสาวน้อยนะครับผม วัย50 ปีของเรานะครับผม มาเหมือนจะมาอีกแล้วนะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฟ้าร้องมาอีกแล้วนะครับผม นั่นนะ ไปปล่อยลงมาอีกจริงๆ ด้วยตอนนี้ นี่ก็ไปปล่อยลงมาจริงๆ ด้วยนะครับ เริ่มจะไปปล่อยลงมาอีกรอบแล้ว เย็นสบายเลยคุณยายนะครับผม ฝนมาก็เย็นสบาย หลังจากเมื่อกลางวันแดดร้อนมากๆ เลยนะครับผม ตอนนี้ฝนก็มาก็เย็นสบายเลย อ๋อ คันขา คันขา อะไรคะยาย งั้นก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองยายหลานด้วยนะครับผม ทางช่องสาวน้อยไดมอนด์ของเรานะครับผม กวางก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม